สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนประกอบคอมง่ายกันนะครับ วิธีที่หนึ่งใส่แรม วิธีที่สองใส่เมนบอร์ด วิธีที่สามใส่น็อตยึดเมนบอร์ดนะครับ ยึดยึดให้ครบสี่ตัวนะครับ ยึดยึดไม่ครบสี่ตัวเดี๋ยวมันหลุดครับ ยึดไอขั้นตอนนี้ต้องยึดดีๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวพอตั้งแล้วเมนบอร์ดมันจะหลุดลงมาครับ ต้องตั้งดีๆนะ ต้องยึดดีๆนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สามนะครับ เอ้ยสามไปแล้ว แล้วก็ขั้นตอนที่สี่นะครับ ต่อสายครบทุกสายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาย SATA นะครับ ที่ต่อมาจากฮาร์ดดิสก์ไป power power supply นะครับ อันนี้ต่อสาย power supply เข้าเมนบอร์ดนะครับ อันนี้กำลังต่อสายนะครับ อันนี้ต่อสาย SATA จากฮาร์ดดิสก์ไป power supply ครับ ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ